ครับพี่น้อง ผมสิถ่ายทำอะไรเนาะครับเนาะ ถ่ายทำกัน อยู่หลังบ้านครับผมเบิงเบิง ธรรมชาติ ประมาณนี้แหละครับ ก็สิมีต้นไม้หลายๆนะครับพุ่นละ ท้องฟ้าก็สิมืดครึมๆมาเบิ่งแหน่พี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เป็นตะฝนแห้งครับครับนี่ พุ่นน่ะ ฝนตกแห้งๆพี่น้องฟังทั้งพุ่นนะยังมาบ่ฮอดบ้านหรอก เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบ่อปลาผมสามสามบ่อนะครับ ในบ่อหนึ่ง มันประมาณเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายไป ถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้อง มันก็สิสั่นนะจักหน่อยเนาะพี่น้องเอามือจับไว้มันบ่นิ่ง นี่ครับบ่อปลาผมสิล้อมรอบประมาณนี้แหละ การขยาย ก็สิงามๆจังซี่ครับ หลังบ้านก็กว้างจักหน่อยครับ ก็สิพาไปเบิ่งไกลๆจักหน่อยเนาะ ว่าบ่อหนึ่งเป็นเป็นจังได อันนี้ผมว่าสิมาเผาถ่านยังบ่ได้เผา ก็สิมีต้นไม้ล้อมรอบครับผม นี่แหละ การอยู่ แบบธรรมชาติ แต่เฮาอาศัย ว่า ต้นไม้ทุกต้นให้มีประโยชน์เนาะครับเนาะ หนึ่งเฮามีต้นกล้วย ต้นกล้วยนะเฮาก็จะมี มีประโยชน์คือว่าเอาลูกเอาหยังมากินได้เนาะครับ ทุกอย่าง พวกผักพวกหยังเฮาสิมีมาเรื่อยๆครับ เฮาสิทยอยปลูกมาเรื่อยๆตามฤดูกาลเนาะครับ นี่ครับ อันนี้สิเป็นบ่อใหม่ก็สิยาวๆจักหน่อย ก็สิถ่ายทำว่าเออน้ำมันเริ่มเต็มดีแล้ว แต่ฟังยังบ่เต็มดีปานใดครับฟังฝุ่นยังเต็มฟังนี่ยังบ่เต็ม มันบ่เสมอกัน มันประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็คือว่าต้น เงาะผมเนาะครับเนาะหนาเงาะ ลูกมันก็สิออกลูก เวลามันสุกมันสีมันสวยงามครับ มันสีแดงเต็มหมดครับ ประมาณ อันนี้คือว่าบ่อสอง อันนี้บ่อที่สามครับตัวนี้ตัวตัวยาวๆเนี่ยเพิ่งเพิ่งทำแล้ว ที่สาม ยาว อยู่ เกือบยี่สิบเมตร ก็บ่ บ่อสองนี่ประมาณ แปด แปด เกือบ บ่อแรกนะประมาณ ยี่สิบยี่สิบนะครับประมาณนั้น มีบ่อ นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านหลังๆบ้านๆเนาะครับนะสิมีกอไผ่ล้อมรอบ นานี่ก็ฝนตกดี กอไผ่ก็สิล้อมรอบหลายครับครับ ล้อมรอบ แล้วก็หน่อไม้เขากำลังออกหลายอยู่หนานี่คือว่าหนาฝนเนาะครับเนาะเราสิได้กิน ของที่ว่าเราปลูกไว้ที่มีประโยชน์ ส่วนมากลำมันเราก็สิมาเฮ็ดพวกข้างบักถั่วบักแตงที่เป็นประโยชน์ ต่อๆไปเนาะครับเนาะ ประมาณนะครับ เดี๋ยวผมบอกให้เบิ่งบ่อนี่ บ่อนี่ก็น้ำก็สิประมาณประมาณที่ว่า น้ำเต็มพอดีเป๊ะเลยพี่น้องนี่ ประมาณนี้แหละครับน้ำก็สิสวยงาม อันนี้บ่อนี่ก็เลิกประมาณแปดสิบเซน ก็ เอาปลาซิวมาปล่อยอยู่ครับเนี่ยปลาซิวมันก็เริ่มขยายออกมานี่นะ นี่แหละครับ ปลาซิวยุบยิบยุบยิบอยู่เพราะว่าผมเอามาปล่อยบ่หลายปานนั้นแต่ก่อน มันก็สิประมาณนี้ครับ เพราะว่ายามมื้อเช้าเลี้ยงมันไปแล้วนะครับ มันก็เลยอยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะ ประมาณนี้ นี่แหละครับ บนท้องฟ้าครับเดี๋ยวผมให้เบิ่ง มันมืดมาแล้วครับ ผมก็ขอจบคลิปคลิปนี้ก่อนเด้อครับ แบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะครับเนาะหลังบ้าน ครับประมาณนี้แหละครับ